ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องในหมูนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็มีการรับซื้อจาก ผู้ค้าที่เป็นข่าวอยู่จริงนะคะ กรณีของเจ้านี้นะคะ ปีที่แล้วเราพบว่า เครื่องในนะคะ สินค้าบางส่วนเนี่ยไม่ได้ตามมาตรฐาน แล้วก็ reject ทันที แล้วเราก็ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ไม่ผ่านมาตรการทางด้านคุณภาพเราก็หยุดรับซื้อเลย หลายๆท่านที่สงสัยนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมต้องมีการนำเข้าหมูเครื่องในหมูอะไรพวกนี้นะคะ ต้องบอกว่าเนื้อหมูเนี่ยนะคะ แม็คโครเรารับซื้อจากแหล่งผลิตในประเทศ 100% นะคะ เราทราบดีเรื่องของกฎหมายนะคะ และเราก็ไม่สนับสนุนการนำเข้าสินค้าที่ผิดกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้น ยืนยันได้ว่า 100% ของเนื้อหมูนะคะ ก็เป็นเนื้อหมูที่มามีจากแหล่งชัดเจนในประเทศ แล้วก็มีใบรับรองการเคลื่อนย้ายจากกรมปศุสัตว์ทุกล็อตนะคะ ทีนี้ก็มาถึงประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องในหมูนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็มีการรับซื้อจาก ผู้ค้าที่เป็นข่าวอยู่จริงนะคะ ทีนี้เนี่ยผู้ค้าเหล่านี้เนี่ยนะคะ ตอนที่นำเข้ามาก็เป็นการรับซื้อที่ถูกต้องตามกฎหมาย คือเราก็ตรวจสอบทุกล็อตนะคะ ถ้าจะดูจากเอกสารเนี่ยจะเห็นว่าทุกล็อตการนำเข้าเครื่องในที่เรารับซื้อจากผู้ค้าก็มีเอกสารครบถ้วนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเอกสารจากทางหน่วยราชการก็คือกรมปศุสัตว์ใบเคลื่อนย้ายแล้วก็ใบนำเข้าทั้งหมดนะคะ ทีนี้เนี่ย จากการที่ทาง DSI มาขอตรวจสอบ เราก็จะต้องเตรียมเอกสารการนำเข้าทั้งหมดที่เรารับซื้อทุกล็อตนะคะ ให้ส่งมอบให้ทาง DSI นะคะ จากนั้นเนี่ย ก็อาจจะมีหลายๆท่านถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราจะต้องซื้อตับหมูจากต่างประเทศด้วยนะคะ ต้องบอกว่า ตับหมูเนี่ยสามารถนำเข้าได้ในบางช่วง ถ้ามี ปริมาณความต้องการใช้ในประเทศมาก เกินกว่าที่จะผลิตในประเทศได้ ต้องบอกว่าแม็คโครทุกครั้งที่เราซื้อเนื้อหมูนะคะ เราก็จะรับซื้อตับหมูด้วย แต่เป็นธรรมชาติเลยหมูตัวหนึ่งมีเนื้อหมูเยอะมาก มีตับหมูหรือเครื่องในหมูน้อยกว่า เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยปริมาณการใช้มันจะมากเกินกว่าที่ในประเทศผลิตได้ วันนี้เครื่องในหมูเนี่ยเรารับซื้อจากในประเทศ 99% นะคะ เป็นส่วนใหญ่เลย มีเฉพาะบางส่วนเท่านั้นที่นำเข้ามาในช่วงบางช่วงบางเวลา ซึ่งก็ต้องเป็นการนำเข้าภายใต้เงื่อนไข บางประเทศนำเข้าได้บางช่วงบางประเทศนำเข้าไม่ได้นะคะ ซึ่งจะตรวจสอบยังไง เราก็ตรวจสอบจากเอกสารจากกรมปศุสัตว์ที่มีอย่างถูกต้องนะคะ เรารับซื้อเฉพาะ ผู้ขายที่มีเอกสารถูกต้องจากกรมปศุสัตว์ทุกล็อตเท่านั้นนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฉันอยากจะเรียนแล้วก็ อย่างอีกอย่างที่สำคัญก็คือวันนี้เราต้องขอบคุณทาง DSI โดยเฉพาะท่านอธิบดีนะคะที่วันนี้เข้ามาตรวจสอบจริงๆแล้วแม็คโครเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบนะคะจากกรณีแบบนี้เราก็อยากจะให้สาธารณชนได้เห็นความจริงและทาง DSI เข้ามาตรวจสอบเข้ามาดูแลในเรื่องนี้ดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็ยืนยันว่ายังไงเราสนับสนุนเกษตรกรในประเทศเป็นหลักนะคะแล้วก็เราขอประณามแล้วก็ไม่สนับสนุนเลยเรื่องของการนำเข้าสินค้าที่ผิดกฎหมายนะคะ
เคยนำเข้าสินค้าจากบริษัทอื่นที่ไม่ใช่เจ้านี้มาก่อนหรือไม่ และเพราะอะไรจึงเลือกใช้บริการของเจ้านี้ในการนำเข้าสินค้า
ต้องบอกว่าบริษัทเจ้านี้เนี่ยนะคะเราเป็นคู่ค้ากันมาหลายปีนะคะ มีสินค้านำเข้าแช่แข็งหลายๆตัวที่เราซื้อนะคะอย่างเช่นปลาอย่างเช่นอาหารทะเลนะคะก็รับซื้อกันมาหลายปีโดยที่เอกสารทุกอย่างก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วในช่วงที่ เรามีปัญหาเรื่องของการที่เครื่องในอาจจะมีปริมาณไม่เพียงพอนะคะเขาก็มานำเสนอ แล้วก็มีใบนำเข้าที่ชัดเจนเพราะนั้นเขาก็เป็นหนึ่งในต้องบอกว่าเรามี ผู้ค้าอาหารสดปริมาณมากนะคะเพื่อให้มันมีความหลากหลายแล้วก็เป็นการลดความเสี่ยง 2,000 กว่ารายที่เป็นผู้ค้าอาหารสดของเราบริษัทนี้ก็เป็นเพียงหนึ่งในบริษัทที่เราเป็นคู่ค้ากันเท่านั้นเอง
แสดงว่าเจ้านี้นำสินค้ามานำเสนอว่า อย่างผมเป็นผู้ค้าเนี่ยก็นำเสนอว่าผมมีตับหมูมานำเสนอคุณนะคุณจะซื้อหรือเปล่าแล้วก็มีเอกสารรับรองมาอย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อะไรถึงเลิกนำเข้าหรือเลิกทำธุรกิจกับเจ้านี้ไป
ค่ะปีที่แล้วเราเลิกนำเข้านะคะเราเลิกซื้อจากเขา ก็อย่างที่บอกคือการรับซื้อสินค้าจากเราไม่ได้ดูแค่เรื่องถูกกฎหมายอย่างเดียวมันต้องเรื่องของคุณภาพการตรวจสอบทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเวลาก่อนที่สินค้าจะเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องตรวจเรื่องของน้ำหนักสี ลักษณะทุกอย่างตามกฎที่เรามีทางด้านประกันคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสินค้าได้มาตรฐานเราก็นำค่ะเราก็รับซื้อถ้าไม่ได้มาตรฐานเราก็รีเจ็คทันทีไม่อนุญาตให้เข้ามาที่สาขา กรณีของเจ้านี้นะคะปีที่แล้วเราพบว่า เครื่องในนะคะสินค้าบางส่วนเนี่ยไม่ได้ตามมาตรฐานเราก็รีเจ็คทันทีแล้วเราก็ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดไม่ผ่านมาตรการทางด้านคุณภาพเราก็หยุดรับซื้อเลยค่ะ
แสดงว่าอย่างกรณีรายนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเขาคือโอเคละเนื้อหมูนำเข้าเฉพาะเกษตรกรในประเทศแต่ว่าตับหมูนำเข้าบางช่วงบางเวลาที่การความต้องการมันมากเกินกว่ากำลังการผลิต
และรัฐบาลอนุญาตนะคะ
ทีนี้รัฐบาลอนุญาตเนี่ยคือขึ้นอยู่กับผู้นำเข้าที่จะสำแดงว่าได้รับเอกสารอะไรมาบ้างเพื่อมาขายกับเราถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทางผู้ประกอบการที่นี่ตรวจสอบไปยังเอกสารที่ผู้นำเข้านั้นนำมาสำแดงนะครับว่าเอกสารนั้นถูกต้องไหมหรือว่ามีอะไรผิดปกติไหม
ใช่ค่ะเรามีการตรวจสอบนะคะว่าถูกต้อง เอกสารที่เอามาสำแดงเพื่อที่ก่อนที่เราจะรับซื้อค่ะก็มีการตรวจสอบว่าถูกต้องทุกล็อตเพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจว่าสินค้าที่เรารับซื้อจากผู้ค้าทุกรายถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ขอโทษครับเจ้านี้นอกจากตับหมูแล้วเขานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่อื่นอีกไหมครับ
เขา
เจ้านี้
มีอาหารทะเลด้วยค่ะค่ะ
ขอโทษนะแล้วหยุดครั้งสุดท้ายคัดออฟเลยเนี่ยเขาประมาณสักช่วงเวลาไหนที่แน่ใจ
กลางปีค่ะ
เป็นเนื้อสัตว์เมื่อกลางปีที่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องใน
เครื่องใน
เมื่อไหร่เครื่องใน
ต้นปีนี้ค่ะ
ต้นปีนี้คือยุติการรับซื้อเครื่องในแต่ว่าที่เป็นเนื้อเนี่ยคือเมื่อกลางปีแล้ว
ค่ะ ปีที่แล้ว
เมื่อเวลามันต่างกันมันทำไมจึงต่างกันขอโทษนะหรือว่าทำไมเนื้อเป็นกลางปีที่แล้วทำไมตับหมูต้นปีนี้
ก็เรื่องของระบบคุณภาพนั่นแหละค่ะนะคะก็เป็นการตรวจสอบเรื่องของคุณภาพถ้าผ่านในเรื่องข้อกฎหมายนะคะเอกสารมีครบถ้วนถูกต้องนะคะเราก็รับซื้อแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ล็อตนั้นมีปัญหาเรื่องของคุณภาพของสินค้าตัวนั้นเราก็หยุดรับซื้อซึ่งมันเป็นคนละประเภทกัน นะคะ
ตอนนี้ DSI พบว่าหลักฐานบางอย่างของผู้ที่เป็นผู้ประกาศผู้นำเข้าอาจจะผิดปกติอาจจะสำแดงเท็จเอกสารนั้นถูกจริงแน่อาจจะเป็นข้อความเป็นเท็จเช่นการสำแดงนำเข้าจุดยืนของผู้ประกอบการของเราเนี่ยจะให้การสนับสนุนหรือว่าถ้าผลการสอบสวนว่ามันเป็นเท็จจริงที่จะทำไง
จุดยืนของแม็คโครชัดเจนนะคะว่าเราไม่สนับสนุนการนำเข้าสินค้าโดยผิดกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเอกสารที่ส่งมาให้เราพิสูจน์ได้ภายหลังว่าเป็นเอกสารที่ผิดเราจะหยุดรับซื้อแล้วก็เราจะไม่มีมาตรการคงต้องมีมาตรการลงโทษไม่มีการรับซื้ออีกต่อไปนะคะ
ที่จะบอกนี่คือก่อนหน้านั้นที่เรารับซื้อตับหมูจากบริษัทดังกล่าวมาเนี่ยคือก่อนหน้านั้นเขาสำแดงเท็จมาซึ่งเราเอานำตับหมูนั้นไป จำหน่ายให้กับผู้ค้ารายย่อย
วันนี้เรายังพูดไม่ได้นะคะว่าเขาสำแดงเท็จนะคะเพราะเอกสารที่เราได้มาก็ถูกต้องตามกฎหมายนะคะตามการรับซื้อปกติวันนี้ก็ต้องบอกว่าเราก็อยากให้ทาง DSI ตรวจสอบให้ชัดเจนนะคะว่า เอกสารที่เราได้มาเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าเรียนว่าเชิญท่านอธิบดี
ขอเรียนถามที่ท่านบอกว่าเนื้อหมูรอบกลางปีที่แล้วที่เราเกินไปไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเปิดเผยรายละเอียดได้ไหมว่ามันไม่ได้มาตรฐานยังไงพบเชื้อหรือว่าอะไรยังไงคะ
อธิบาย อันนี้เดี๋ยวเป็นรายละเอียดทางด้าน quality control นะคะซึ่งดิฉันคิดว่าอาจจะต้องให้รายละเอียดเพิ่มเติมในภายหลังนะคะแต่เนื้อหมูเนี่ย
ขออนุญาตใช้ไมค์ครับขอโทษครับพอดีจาก
ค่ะอย่างที่บอกคือเนื้อหมูเอาเรื่องของประเด็นนะคะเรื่องของการรับซื้อเนื้อหมูต้องพิสูจน์ได้ว่าเป็นแหล่งในประเทศเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย บริษัทนี้ ที่ส่งเนื้อหมูให้เราเขาก็มีเอกสารหลักฐานจากทางกรมปศุสัตว์ใบเคลื่อนย้ายที่ชัดเจนว่าเป็นแหล่งในประเทศนะคะทีนี้ ในกรณีที่เราหยุดซื้อเมื่อกลางปีที่แล้วเป็นเพราะว่ามีเรื่องของคุณภาพที่ไม่ได้มาตามมาตรฐานเราก็รีเจ็คไปแล้วก็หยุดซื้อเนื้อหมูไปเลยนะคะ
ลักษณะที่หมูไม่ได้มาตรฐานเนี่ยค่ะมันมีอะไรได้บ้างคะพอจะ ดูคร่าวๆได้
ได้ค่ะเนื้อหมูที่อาจจะไม่ได้มาตรฐานก็อาจจะมีสารเร่งเนื้อแดง นะคะ เกินกว่าปริมาณนะคะ ก็แล้วก็อาจจะมีประเด็นเรื่องของสีเรื่องของคุณลักษณะภายนอกนะคะ
แล้วของตับเหมือนกันไหมคะกรณีที่เรายกเลิกการรับซื้อตับ
ค่ะก็ ตับก็จะมีมาตรฐานการตรวจสอบคุณภาพอีกแบบหนึ่งนะคะ
กรณีของตับถ้าไม่ได้มาตรฐานมันจะประมาณยังไงคะ
อันนี้คงต้องให้รายละเอียดในภายหลังนะคะเป็นเรื่องของทางฝ่ายประกันคุณภาพ
ขอข้อนี้ครับต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่ครับ ในเมื่อเนื้อหมูเรานำเข้าจากเกษตรกรในประเทศเป็นหลักอยู่แล้ว 100% เนี่ย
100%
แสดงเจ้านี้ก็คือนำเข้าเนื้อหมูอยู่แล้วเราตรวจสอบกับเขาเลยฮะต้องมีฟาร์มเขาเอามาจากแหล่งไหนที่ว่าเป็น ของเกษตรกรในประเทศครับของเจ้านี้ครับ
ใบเอกสารทางปศุสัตว์นะคะมันจะมีการเชื่อมโยงว่า ผู้ค้าผู้รายนี้นำ หมูมาจากโรงงานไหน ค่ะเพราะฉะนั้นเอกสารทั้งหมดที่เรามีอยู่อะค่ะมันจะเชื่อมไปได้ว่าอันนี้เป็นแหล่งในประเทศจริงๆค่ะ
ซึ่งเขาสำแดงว่าเขามีแหล่งเนื้อหมูจากฟาร์มในประเทศมาเสนอที่นี่
ใช่ค่ะเอกสารระบุว่าเป็นแหล่งผลิตในประเทศค่ะถ้าเป็นเนื้อหมูนะคะค่ะต้องแยกกันให้ชัดเจนค่ะ
ขออนุญาตสอบถามเรื่องตับหมูแช่แข็งที่ว่ามีการสั่งซื้อล่าสุดตอนต้นปีน่าจะมกราคมอะค่ะ
แต่ว่า
อันนี้พอเราดูใบเอกสารสำแดงเสร็จก็เข้าใจว่ามันอันนี้คือถูกต้องใช่ไหมคะเลยนำเข้ามาว่านี่เหมือนจะเป็นยอดสุดท้ายอะค่ะ
ค่ะ คือต้องบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนนำเข้านะคะเขาเป็นคนนำเข้าเขาเอาสินค้านำเข้ามาก่อนเวลาเราจะไปซื้อจากเขาเนี่ยเราก็ดูว่าเขานำเข้าถูกต้องไหมเท่านั้นเองเราไม่ได้เป็นคนสั่งให้เขานำเข้าแต่ไปซื้อสิ่งที่เขามีอยู่นะคะ
พอล็อตนั้นที่เรานำค่ะเราสั่งซื้อจากเขาเนี่ยค่ะก็พบว่ามันไม่ได้มาตรฐานตามคุณลักษณะที่ระบุใช่ไหมคะก็เลยหยุดไป
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ล่ะคะ
ก่อนหน้านี้เขาก็ได้มาตรฐานตามปกติ ก่อนหน้านี้เขาก็มีเอกสารถูกต้องนะคะแล้วก็เราตรวจสอบตามมาตรฐานก็ไม่มีประเด็นอะไรนะคะ
แปลว่าก่อนหน้านี้ตับหมูเนี่ยมีคุณลักษณะถูกต้องหมดทุกอย่างยกเว้นเฉพาะช่วง
ใช่ค่ะ
20 มกราคมปี 66 ใช่ไหมคะ
ดิฉันไม่ได้ระบุว่าเป็นเดือนมกรานะคะแต่เป็นปี66นะคะ
เป็นช่วงต้นปีได้ไหมคะ
น่าจะประมาณนั้นค่ะ
อย่างปกติถ้าสมมติว่าล็อตไหนมีปัญหาเนี่ยแล้วพอไปล็อตถัดมาเนี่ยเราต้องตรวจสอบคุณภาพใหม่แล้วถ้าผ่านนำกลับเข้ามาขายได้หรือว่าเรายกเลิกยาว
ปกติเราจะตักเตือนแล้วก็ให้เขาชี้แจงนะคะถ้าเขาชี้แจงไม่ได้เราก็หยุดซื้อเลย
แล้วเคสที่เขาชี้แจงได้ไหมคะ
ไม่ค่ะเราก็หยุดซื้อไปเลยค่ะ
อ๋อเคยเราก็เคยถามเขาไปแล้วเคยสอบถามเคยตักเตือนไปแล้วอย่างเงี้ย
ในเรื่องของคุณภาพนะคะ ท่านอธิบดีเชิญค่ะ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ การดำเนินการตรวจค้นในวันนี้นะครับก็เป็น ความ ก้าวหน้านะครับแล้วก็สืบเนื่องจากที่ทุกท่านทราบดีแล้วนะครับว่าดีไซน์เราดำเนินคดีกับ บริษัท เวลซี่แอนด์ มูตี้นะครับแล้วก็ได้จับกุมผู้ต้องหานะครับ2รายซึ่งเป็นเจ้าของบริษัท แล้วเจ้าของบริษัทเองนะครับก็ให้การกับทางพนักงานสอบสวนอันนี้เป็นหลักฐานชิ้นแรก ชิ้นที่2เนี่ยครับทางดีไซน์เราก็ได้ทำการตรวจค้น นะครับบริษัท2บริษัทที่ผู้ต้องหาทั้ง2คนเป็นเจ้าของ เราก็พบพยานหลักฐานและเอกสารนะครับในการจำหน่าย สินค้านะครับให้กับทางบริษัทที่เกี่ยวข้อง แล้วทางดีไซน์เองนะครับก็ดำเนินการต่อเนื่องนะครับไป ค้นอย่างห้องเย็นนะครับรักไทยรักชัยนะครับที่สมุทรสาคร ก็ทำให้พบว่าเอกสารที่ทาง ผู้ต้องหาทั้งสองรายนะครับใช้ในการ ยื่นกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อขออนุญาตขั้นตอนในการนำเข้าสินค้าเนี่ยนะครับเป็นการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จในแบบฟอร์ม นะครับกับสำแดงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประการสำคัญก็คือหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะครับก็มีความจำเป็น ที่จะต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับว่ารายการสินค้านะครับต่างๆของผู้ต้องหาทั้งสองราย นำส่งไปที่ไหนบ้างนะครับแล้วใน หลักฐาน ตรงนี้นะครับก็มีการ ระบุนะครับว่ามีการส่งสินค้าบางส่วนนะครับที่เราเข้าใจว่าเป็นตับหมูแช่แข็งนะครับ มายังทางสยามแม็คโคร ก็เลยเป็นที่มานะครับว่าทางดีไซน์เราก็เลยต้องมีความจำเป็น ที่จะต้องขอทางหมายศาลนะครับเพื่อมาขอเอกสาร แล้วก็ในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ชี้ชัดนะครับว่าในเรื่องของ การรับซื้อนะครับของทางสยามแม็คโครกับผู้ต้องหาเนี่ยจะมีความ ผิดพลาดหรือถูกต้องอย่างไร แต่ก็ต้องเรียนว่าในการเข้าตรวจสอบเอกสารในวันนี้เนี่ยสิ่งที่เห็นนะครับก็คือเอกสารการซื้อขายซึ่งมาทำโดยเปิดเผย นะครับแล้วก็มีการ ซื้อขายกันมาต่อเนื่อง แล้วก็เป็นไปตามรูปแบบขั้นตอนวิธีการ ซึ่งทางสยามแม็คโครก็ได้ชี้แจงเป็นเบื้องต้นนะครับกับทางคณะพนักงานสอบสวนซึ่งก็ได้เห็นรายละเอียดนะครับ ประเด็นที่ทางพนักงานสอบสวนก็ต้องดำเนินการเพิ่มเติมนะครับในกรณีนี้ก็คือว่าพิสูจน์ให้ได้นะครับว่าบริษัทที่ตกเป็นผู้ต้องหาของทาง DSI นะครับ ได้นำสินค้าที่ผิดกฎหมายหรือลักลอบนำเข้าหรือไม่ผ่านวิธีการต่างๆจากกรมปศุสัตว์ก็ดีหรือกรมประมงก็ดี ซึ่งสิ่งบ่งชี้ที่พนักงานสอบสวนตั้งข้อสังเกตก็คือเราไปพบเอกสารที่มีข้อความเท็จ นะครับก็เลยทำให้เรายังตั้งข้อสังเกตและ ยังจะต้องหาข้อสรุปนะครับขอเวลาทางคณะพนักงานสอบสวน DSI นะครับที่ต้องหาข้อสรุปว่าที่มาของ สินค้านะครับที่ทาง บริษัทที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยส่งมอบนะครับได้ถูกกฎหมายหรือไม่อย่างไร นะครับแต่ก็ ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง ผู้บริหารของทางสยามแม็คโคร เป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าให้ความร่วมมือแล้วก็เอกสารเนี่ยมีการเก็บไว้ในรูปแบบที่ เรียกว่ามาตรฐานสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นในความร่วมมือตรงนี้ก็คิดว่าทางคณะพนักงานสอบสวนได้นะครับก็คงจะได้ความชัดเจนจากเอกสารที่ทางสยามแม็คโครส่งมอบในโอกาสต่อไป ซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยเรา ไม่ได้ขีดเส้นนะครับแต่ว่าเราขอความร่วมมือนะครับว่าภายใน1 เดือนนะครับหรือถ้าหากมีความจำเป็นเนี่ย ก็ เกินกว่า1 เดือนเกินกว่า1 เดือนได้บางรายการ แล้วทางวิสัยเองก็อยากได้รับความร่วมมือนะครับจากทางผู้บริหารของสยามแม็คโครที่จะให้เราไป เรียกว่าไปสำรวจ นะครับอย่างห้องเก็บคลังสินค้าของทางสยามแม็คโครที่อยู่ที่ทาง
คลังสินค้า
อยุธยานะครับแล้วก็ทางมหาชัย
มหาชัยและวังน้อย
ที่วังน้อย ก็คงต้องมีภารกิจที่ทางคณะพนักงานสอบสวนต้องดำเนินการเชิงลึกต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ข้อเท็จจริงตรงนี้มันปรากฏชัดเจนต่อพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดนะครับ มีประเด็นคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ครับขอสอบถามความคืบหน้าในการตรวจสอบครับเจ้าหน้าที่ภาครัฐราชการหรือว่านักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ครับว่าเบื้องต้นเรามีข้อมูลประมาณนี้แล้วก็เราจะส่งให้ปปช.กรอบระยะเวลาประมาณนานแค่ไหน
ข้อมูลตรงนี้ได้มีการนำเสนอไปแล้วนะครับว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้ส่งสำนวนไปที่สำนักงานปปช.แล้ว นะครับแล้วก็มีผู้เกี่ยวข้องนะครับที่เป็นข้าราชการ ในหน่วยงานของรัฐนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการนำเข้านะครับก็คือในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นทางกรมประมงนะครับกรมปศุสัตว์ และก็ศุลกากรนี่เป็นข้าราชการกลุ่มแรก ในกลุ่มที่สองก็เป็นข้าราชการฝ่ายการเมืองนะครับแล้วก็กลุ่มที่สามเป็นพวกในทุนคนนำเข้าสินค้า ซึ่งในส่วนนี้ก็ขอสงวนไว้นะครับเพราะว่าเราได้ส่งสำนวนให้กับสำนักงานปปช.แล้ว